สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณจนถึงตอนนี้การรายงานไม่มีการปะทะกันนะคะแล้วก็เหตุการณ์ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะสงบแต่แน่นอนว่าหลายคนกังวลว่าจะเกิดการปะทะกันรอบที่สามหรือไม่ปรากฏว่ามีการวิเคราะห์จากอาจารย์ทรงฤทธิ์ โพนเงินนักวิชาการกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะคะอาจารย์เชื่อว่าการปะทะรอบที่สามไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะท่าทีของผู้นำสูงสุดกัมพูชาอย่างฮุนเซนส่งท่าทีชัดเจนว่าเขาหมดแรงแล้วที่จะสู้กับไทยที่สำคัญดูเหมือนตอนนี้กำลังพยายามพลิกสถานการณ์ว่าไทยกับกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องอยู่ร่วมกันรักกันตลอดไปด้วยค่ะไปดูความเคลื่อนไหวนี้กันนะคะอาจารย์ทรงฤทธิ์ โพนเงินนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงก็ออกมาวิเคราะห์เชื่อว่าตอนนี้หนึ่งคือชาวกัมพูชาเขาเริ่มตาสว่างและขณะนี้ตัวของฮุนเซนเองก็เริ่มเปลี่ยนพล็อตเรื่องใหม่จากก่อนหน้านี้โหโจมตีไทยใหญ่เลยตอนนี้กลายเป็นพ่อพระนะอย่างภาพล่าสุดนะคะนี่ตัวของฮุนเซนเนี่ยไปตรวจเยี่ยมทั้งสถานีโทรทัศน์ของฮุนมานีลูกสาวก็สะท้อนให้เห็นภาพว่าเขาผ่อนคลายมากขึ้นไปจับกล้องเองเลยนะคะดูข่าวต่างๆเนี่ยก็ดูซอฟต์ลงก่อนหน้านี้ก็ไปตรวจพื้นที่ที่มีการแพ็คของช่วยเหลือผู้อพยพด้วยขณะเดียวกันปรากฏว่าจู่ๆทางฝั่งกัมพูชามีการเผยแพร่คลิปกลุ่มเยาวชนที่อยู่ภายใต้การดูแลของฮุนมานีลูกของฮุนเซนจู่ๆก็มีเด็กกัมพูชาออกมาพูดภาษาไทยในลักษณะของการพูดถึงความรักของทั้งสองชาติไทยกัมพูชาที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้แผ่นดินเนี่ยอยู่ติดกันดังนั้นต้องอยู่ด้วยกันชั่วฟ้าดินสลายใช้คำนี้เลยขอให้กลับมารักกันเหมือนเดิมอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็วิเคราะห์ท่าทีแบบนี้ของกัมพูชาระบุนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยพอพยายามสร้างความเกลียดชังความโกรธแค้นแล้วมันไม่บรรลุเป้าหมายและเพลี่ยงพล้ำหลายเรื่องทั้งเรื่องของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่บ้านเมืองที่วุ่นวายมีคนตกงานการส่งออกสินค้าต่างๆก็ลำบากและราคาแพงเลยทำให้พยายามจะพลิกมาอีกมุมหนึ่งฟังเสียงอาจารย์ค่ะ
ก็เหมือนผ่อนคลายประมาณว่ากำลังจะไปฟื้นฟูความเป็นอยู่ของคนให้ดีขึ้นไม่ได้เป็นบิดาของอันนั้นบิดาของอันนี้เหมือนเดิมแหละข่าวก็ก็เริ่มผ่อนคลายข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ซอฟต์ลงเราก็จะเห็นคลิปเยาวชนที่อยู่ภายใต้ฮุนมานีออกมาพูดภาษาไทยกันเรียงแถวเลยก็จะพูดถึงความรักระหว่างสองประเทศนี้เราแยกออกจากกันไม่ได้แผ่นดินเราติดกันเราก็ต้องอยู่คู่กันชั่วฟ้าดินสลาย
ค่ะ
ขอให้กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมอะไรประมาณ
ส่วนเรื่องของการปะทะกันรอบที่สามหากอ่านใจฮุนเซนว่ายังไงนะคะอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่าเกิดขึ้นยากเพราะหากดูจากการปะทะสองครั้งที่ผ่านมายุทโธปกรณ์ต่างๆของกัมพูชาก็เริ่มร่อยหรอไปการจัดหาใหม่ก็ไม่ได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกัมพูชาเป็นอาวุธสัญชาติจีนล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นเมื่อจีนทำตัวเป็นกาวใจระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ไม่สามารถจะเติมอาวุธให้กับทางกัมพูชาได้ก็ย้ำว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีชาติไหนมีอิทธิพลกับกัมพูชาเท่ากับจีนและหากจะไปขอความช่วยเหลือจากชาติอื่นก็คงจะไม่ทันค่ะ
น่าจะยาก
อื
ครับ
ม
เนื่องจากว่าถ้าเราดูมาจากสองยกที่ผ่านมาเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาเนี่ยร่อยหรอแล้วก็การที่จะจัดหามาใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเพราะอาวุธการซื้อรัฐต่อรัฐเนี่ยมันโปร่งใสมากว่าใครขายใครก็ก็เหมือนอเมริกาขายฝูง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ทั้งหลายให้ไต้หวันนั่นแหละ
ค่ะ
นาทีละหมื่นล้านอะไรพวกนี้ลองไปบอกให้โดนัลด์ทรัมป์ขายให้คิมจองอึนสิกล้าขายไหมก็คือส่วนใหญ่อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือหรือว่าขายในราคามิตรภาพก็ต้องให้กับมิตรประเทศเท่านั้น
อืม อืม
นะครับมันไม่มันไม่มีการนอกค่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนการขายนอกค่ายนั้นมันคืออาวุธที่อยู่ในตลาดมืดแล้วมันมันไม่ใช่ปริมาณมากนะครับส่วนใหญ่ก็คือลักลอบออกจากคลังแสงตรงนั้นตรงนี้คือมันมันไม่ได้เป็นขบวนการใหญ่โตอะไรการเติมของใหม่เนี่ยมันมันเป็นไปได้ยากแล้วในห้วงตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาอาวุธยุทโธปกรณ์เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกัมพูชามาจากจีนแล้วเมื่อจีนเขาเป็นกาวใจให้แล้วเนี่ยเขาจะเติมให้ไหมล่ะ
อาจารย์ทรงฤทธิ์ยังวิเคราะห์นะคะว่าจีนเนี่ยคงไม่เคยล่วงรู้มาก่อนเลยว่าเงินที่กัมพูชานำมาใช้ในการสร้างกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนหรือว่า บี เอช คิว มาจากเงินของสแกมเมอร์ซึ่งสแกมเมอร์เหล่านี้ก็หลอกเงินจากคนจีนมาสุดท้ายเงินได้มาก็เอาไปซื้ออาวุธจากจีนเพื่อค้ำบัลลังก์ของฮุนเซนกลายเป็นกงกรรมกงเกวียนนะคะดังนั้นอาจารย์บอกว่าสรุปแล้วพอถึงวันนี้เห็นท่าทีของฮุนเซนดูเหมือนจะเฉาลงเยอะดูอ่อนลงมากถึงขั้นเปรียบเปรยบอกว่าท่าทีของฮุนเซนตอนนี้คือเตาะแตะโชว์ค่ะ
จีนเขาไม่ล่วงรู้มาก่อนเงินที่มันเอามาสร้าง บี เอช คิว เนี่ยมันมาจากสแกมเมอร์แล้วก็เงินที่สแกมเมอร์หลอกมาก็เป็นเงินจีนอีกและเอาเงินจีนกลับไปซื้ออาวุธจีนมาค้ำบัลลังก์ฮุนเซน
ค่ะ
อื
อืม
แล้วก็เนรคุณจีนอีกนั่นแหละครับมันเป็นกงกรรมกลเกวียนแล้วแหละถ้าสังเกตตอนนี้ฮุนเซนน่ะมันเฉาไปเยอะเดินแบบซบตอกแตกตอกแตกแล้ว
ม
ดูไม่ค่อยฮึกเหิมแล้วนะตอนนี้
ต้องต่อไปนี้ต้อง ต้องแคปชั่นว่าเตาะแตะโชว์
ส่วนประเด็นที่หลายคนกังวลกันนะคะว่ากัมพูชาจะสะสมอาวุธหรือไม่อาจารย์บอกว่าจริงๆไม่ต้องกังวลเพราะหากไทยเดินหน้าปราบทั้งเรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งเป็นทุนสำคัญรวมถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็จะสามารถควบคุมพฤติกรรมของกัมพูชาได้ค่ะ